ตัวนี้ของนุ่นอันนี้ของหนู
ครึ่งหนึ่ง
no no no
คนละนิดนึง
ไม่ได้นะ
อาหาร
<laughs>
ขอบคุณหมวกด้วยฮะ
ขอบคุณครับตอนนี้แปดร้อยฮอตแล้วขอบคุณครับ
ลูกแมวเลยเหรอ
รูปแมวลีออน เงี้ยว
หุย ทำได้ด้วยเหรอ
ได้
ลองดิ
เงี้ยว เฮ้ยดู พอพรุ่งนี้ของ
เฮ้ยมาอีกแล้วขอบคุณพี่โอครับ
อะไร ขอบคุณค่ะพี่โอขอบคุณครับ ว้ายปราสาทขอบคุณค่ะ
ว้าย พูดให้ชื่นใจดิ
หาน
โอเค <laughs> อยากเล่น
ไม่ใช่เท่านี้ ตัวนี้ของนุ่นอันนี้ของหนู